เอาแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอย 20 ตุลาคมของปู่ฤาษีภุชงค์นาคราช ปู่ฤาษีเพิ่นเข้าลาวครับ ว่าหันมันเข้าลาว แล้วก็ฮานอยรอบใดเนาะ จำบ่ได้ครับ อ่ะ มื้อนี้เพิ่นสิเข้าบ่ ก็เด่น 413 ครับ 413 สองตัว 41 43 13 47 17 37 สามตัว 413 และ 714 ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้อง ขอให้ท่านโชคดีครับ